อสุขีมันเสมอมันเครือเก่า พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว คลิปนี้ก็คือเก่าสำหรับพี่น้องผู้เพิ่นมักซิดเบ็ด หรือว่าผู้เพิ่นมักหาอยู่หากิน มื้อนี้มีโอกาสได้มาฮอดมาเบิ่งมาส่องเบิ่งเขาเจ้า เป็นฝายพี่น้อง ฝายสำหรับกั้นน้ำไว้เพื่ออยากใช้อเนกประสงค์ยามน้ำมา ฝายใหญ่อยู่พี่น้อง มื้อนี้แม่ยายจื้นก็คือเก่า คือเก่า หลังจากสองมื้อมื้อหนึ่งหันบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ยากหลาย เล่นแมวล่าสองมื้อเต็มๆ ก็เลยเมื่อย บ่มีเวลา โอกาสดีก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่คือบรรยากาศฝายกั้นน้ำทางอำเภอคำม่วง เขาเจ้าตึกแหอยู่ทางใต้ ยกสะดุ้งก็มี ไป สิพาไปเบิ่งเพิ่นซิดเบ็ด มื้อคืนนี่ได้บ่ ได้บ่ได้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง หลายอยู่พี่น้อง มื้อคืนนี่ ถามเพิ่นแล้วว่าคนหลายอยู่ มีโอกาสให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง ขออนุญาตเด้อ อีพ่อเอ้ย ขออนุญาตถ่ายคลิปลงยูทูบ ให้พี่น้องได้เห็น เป็นจังใดเมื่อคืนนี่ ตอบบ่ ได้หลายบ่เมื่อคืนนี่ เบิ่งดู เบิ่งดู ใส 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 โอ้ย เอาพี่น้อง เบิ่งเด้อบาดนี้ เขาเจ้าได้หรือบ่ได้ พู้นน่ะ จักคนเนี่ย
ผู้เดียวครับ
ผู้เดียว ปาดโธ่ สุดยอด สุดยอด นี่ละ คันบ่หาก็บ่ได้คือเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ บ่ได้แล้วครับ
อุ้ย ปลากดล้วนๆ เด้อพี่น้องนี่ ปลากดล้วนๆ สิจะจักทุ่มนี่
มาตั้งแต่แลงวานนี่นะครับ
ปาด มาแต่แลงวาน เฉพาะมันได้หลายเด้อ
กำลังเก็บอุปกรณ์
เออ เรียบร้อยเลยบ่บัดเนี่ย
ครับ
อ้าว พี่น้อง ผู้เพิ่นได้ปลา อุ้ย อ่อนซ้อนหาหยังวะ เหยื่อเพิ่นดีเด้อเนาะ นี่จื้นมาฮอดก็เลยเห็นเขาเจ้าซิดว่าแวะเบิ่งกันนะว่าซั่น ก็เลยให้พี่น้องได้เห็น บ่มีตัวใหญ่พี่น้อง มีแต่รุ่นเดียวกันนี่ละ ปลาปีนี้คันแม่น พุ้นเขาเจ้ายกสะดุ้งทางใต้ก็มี ลงไปยกอยู่กลางน้ำ น้ำบ่ทันได้หลายพี่น้อง ถ้าน้ำหลายแล้วลงบ่ได้เด้นี่ อันตราย ปาดโธ่ ใจเอาอีหลีวะ อยู่ทางใต้พุ้น เขาเจ้าก็หว่านแหพุ้น ยายจื้นมาฮอดถามเขาเจ้าว่าพากันได้บ่ เพิ่นหว่านแห ว่ามื้อวานนี่เฮ็ดแหขาดว่าซั่น บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ปลาใหญ่ขึ้นมาแล้ว น้ำก็หลายขึ้นหลายขึ้น เดี๋ยวนี้มันก็บ่หลายแล้วเนาะ คันน้ำหลายก็คือสิลงบ่ได้แล้วสะดุ้ง ไหลแฮง โอ้ย อยู่กลางน้ำก็ยก นั่นแหละพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตการทำมาหากินของพี่น้อง ผู้บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ห้วยใกล้ฝาย ใกล้ฮ่อง บ้านสูงเนินบ่
ครับ
โอ้ บ้านสูงเนิน ทางอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ย พี่น้อง น้ำท่วมฝายพี่น้อง น้ำต้องภูต้องผา คือพระนางสิแกงอิ้ว ฟ้ามีคิ้วมาคือน้องสิแกงแขน โอ้ เขาเจ้าพากันตึกอยู่นี่ละเมื่อคืน เป็นที่ละพี่น้อง ซ่อนบ่ บ้านเขาเจ้าอยู่ใกล้น้ำ เขาเจ้าก็มีโอกาสมาทำมาหากิน หาปลาพี่น้อง นี่ผู้ได้หลายก็ขาย ผู้ได้น้อยก็เลี้ยงครอบครัว เป็นจั่งซั่นตั๊ว ไปเบิ่งเขาเจ้าตึกแหปะพี่น้องปะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา สำหรับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาสองอย่างตัวนี้ นาอ้อยกับนาข้าว บ่แม่นข้าวเด้อพี่น้องนี่ อ้อย พุ้นข้าวอยู่พุ้นข้าว โอ้ย เอาไป แม่ยายจื้นสิพาไปเบิ่งอันเขาเจ้าตึกแหเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ทางลง แม่ยายจื้นสิกล้าลงบ่ เอา เบิ่งเพิ่นหว่าน โอ้ หม่องนี้แสดงว่าหม่องนี้เป็นบวก เป็นบวก ก็เลยปลาอาจสิมาพักมาเซาอยู่ตรงนี้ ปาด เอาหว่านเบิ่ง ไผสิหมาน ปึ๊บ โอ้ย ห่วย ปลากดกะสิค้างอยู่พี้แล้ว บ่ขึ้นไปแล้วเนาะ เบิ่งเพิ่นหว่านพี่น้อง ได้ยินข่าวว่ามื้อวานนี่เพิ่นได้ปลาใหญ่ เฮ็ดแหขาดว่าซั่นว่า เอ้า เบิ่งผู้เพิ่นหว่านคนหนึ่ง เพิ่นสิเอาขึ้น สิมีปลาหยังบ่ บ่ได้ลงไปพี่น้อง มันย้านล่ม มันมื่น บ่มีหยัง ฟังทางนั้นเป็นจั่งใด พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สวดปวดน่ะ เห็นบ่ เอา หว่านบ่ต้องถ่าให้บ่อนพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหว่านซาว แหผูกเผ้า อยู่ก้นฝาย ก้นฝายพี่น้อง หม่องเพิ่นซิดเบ็ดเมื่อคืนอยู่เทิงพุ้น โอ้ย ภาพงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศอีหลี อ่อนซ้อน แสงแดดกำลังขึ้น เอา ปลาขาวก็ได้ บาดได้บาดบ่พี่น้อง เป็นจั่งซั่นตั๊ว นี่ล่ะ เขาเจ้าว่า หาอยู่หากิน คันได้หลายก็ขาย คันได้น้อยก็เลี้ยงครอบครัวพี่น้อง โอ้ หนึ่งอีพ่อลาวสิได้บ่ ลาวหว่านลงหม่องหนึ่ง เอ้า พอมีหยัง โอ้ ได้ปลาขาวอยู่ โอ้ คันบ่เก่งอีหลีหว่านบ่แตกเด้แห เพิ่นว่า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้ากับหน้าฝาย ก้นฝายก็มีการหว่านแห ปึ๊บ เอ้ย เอา หลังจากเพิ่นพาพี่น้องเบิ่งเพิ่นหว่านแหแล้ว บัดนี้ยายจื้นก็สิให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาทางพี้ บาดนี้สิเป็นนาข้าว นาข้าวมีเถียงนานำ โอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าผู้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ชาวไฮ่ชาวนาเคยอยู่บ้านอยู่ซอง เคยเฮ็ดนาตั้งแต่ใดแต่ไรมา บาดนี้ได้พลัดพรากจากบ้านไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เขาเอิ้นว่าหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หรือว่าครองชีพ หาอาชีพเฮ็ดใส่โต โอ้ย พี่น้อง ซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ้านเป็นเถียงนาแล้ว แม่ยายจื้นก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ สิไปปลูกเฮือนอยู่บ้าน อยู่นา ปลูกบ้านอยู่นา เอา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้า เสียงเขียดจะนาฮ้องแอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอ๊ก นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนา ครึ่งหนึ่งอยู่หั่น บ่แม่นหยังเด้หั่น คูคันแทเด้หั่น น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า คิดพ้อสมัยตั้งแต่แม่ยายจื้นย่างนำก้นคาด เก็บปลาขี้คาดเด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อน อายุหลายมาแล้ว บาดนี้เปลี่ยนใหม่เบิดเด้ ปกติแถวนี้ดำ ใส่นาเฮ็ดนาดำ บาดนี้มาเฮ็ดนาหว่าน บาดนี้ สั่นแล้ว บ่มีลูกมีเต้าอยู่แล้ว ลูกเต้าเขาก็บ่เฮ็ดนานำเด้อบาดนี้ บรรยากาศพี่น้องเถียงนา แล้วก็กอไผ่บ้าน ว้า อากาศดีๆ พี่น้อง สูดลมหายใจเข้า ถืกกลิ่นแต่ต้นข้าวต้นกล้า บรรยากาศสวยๆ งามๆ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จั่งมาพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นให้พี่น้องคอยติดตาม อย่าลืมเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ เอา บรรยากาศแบบนี้แม่ยายจื้นหามาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับหาอยู่หากิน หาปูหาปลา อย่าลืมเด้อล่ะพี่น้อง อย่าลืมกาแฟสะเดิด กาแฟสมุนไพร 29 ชนิด อยากให้พี่น้องได้กินนำกัน อยากให้พี่น้องได้ดื่ม ผู้ใดบ่ทันได้เคยกินกะลองมา โทรมาหาแม่ยายจื้น 0828505759 0828505759 เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาแม่ยายจื้นสิจัดส่งให้ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า